ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเจอกับแม่ Ning อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือจะมาซักผ้าลูกนั่นเองนะ เนี่ยท้องได้ สามสิบสี่ วีคกับอีก สอง วันแล้วนั่นเองนะ ก็เลยวันนี้นะคะ plan ไว้เลยนะคะว่า สามสิบสี่ วีคเนี่ยต้องซักผ้าลูกนะคะ เพราะว่าเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย Ning ก็จะได้เตรียมกระเป๋าแพ็คของเตรียมคลอดแล้วนั่นเองนะ ก็เลยจะเอาวิกนี้เนี่ยทำความสะอาดซักผ้าของลูกนะคะ เพื่อจะเตรียมไว้นั่นเองนะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดของคุณสามีด้วยเนาะก็เลยแบบเออได้โอกาสวันนี้ก็เลยจะมาซักผ้านั่นเองนะ ก็เลยจะมาซักผ้าเตรียมของให้ลูกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นเวลาเก้าโมงนะคะ จะเลือกวันที่แบบว่าแดดจ้าๆแบบนี้นะทุกคน ถ้าถามว่าจ้าไหมมัน <laughs> มันค่อนข้างที่ไม่จ้าเท่าไหร่นะ แต่ก็เอาหนานะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็เอาวันที่แบบว่ามีแดดแล้วกันเนาะ
โอเคนะคะ นี่ก็คือเป็นของลูกทั้งหมดนะคะ ที่ Ning ซื้อมาแล้วก็มากองรวมๆกันไว้นะ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้จัดเข้าที่เข้าทางนะคะ เพราะว่าเพิ่ง สามสิบสี่ วีคเนาะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ Ning ต้องซักเนาะ นี่เลย ปลอกหมอนนะคะ ต้องซักแน่นอนนะคะ ปลอกหมอนให้นมนะ คือตอนนี้มันเช้าอยู่นะทุกคน แม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะก็เพิ่งตื่นด้วยนะ วันนี้เป็นวันหยุดของคุณสามี นี่นะคะ Ning ก็จะแยกเป็นสองตะกร้าแบบนี้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นพวกผ้าอ้อมอะไรอย่างนี้นะคะ จะไม่ได้ซักรวมกันนะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าให้นมนะคะ หรือว่าผ้ากันเปื้อน หรือว่าอันนี้มันเราก็ต้องมาดูก่อนก่อนนะคะ ว่าอันไหนที่ควรซักหรือไม่ควรซักเนาะ ผ้าห่มผ้าอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นผ้าห่ม พวกนี้เนี่ยต้องเอาไปโรงพยาบาลด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปแยกกันอีกทีนะ ต้องรีบแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้แดดแบบดีมากๆเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ เราถ้าเราจะซักผ้าลูกนะคะ เราก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาดเครื่องซักผ้าก่อนเนาะ เพื่อฝุ่นเพื่ออะไรมันอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยว Ning จะแยกผ้าอ้อมนะคะ ผ้าอ้อมรองฉี่แล้วก็ผ้าอ้อมห่อตัวนะคะ Ning จะแยกกันนะ คือซึ่ง Ning ก็ซื้อมาเยอะมากๆอะทุกคน <laughs> เพิ่งมารู้ตัวนะคะว่าโอ้ ทำไมเราซื้อผ้าอ้อมมาเยอะขนาดนี้ ดูดิ โอ้วันนี้น่าจะซักไม่เสร็จนะ น่าจะแบ่งซักพรุ่งนี้ด้วยนะ เพราะว่ากลัววันนี้ไม่ทันแดดนะคะ เหมือนเมฆมาแบบเยอะแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราต้องรีบแล้ว คือวันนี้ Ning ก็ตื่นสายด้วยนะ
โอ้ยเยอะมาก ไม่รู้ว่าซื้อมาเยอะขนาดนี้ ผ้าอ้อมห่อตัวเนี่ยหนิงซื้อมาน้อยมาก แค่โหลเดียว ผ้าอ้อมรองตูดนี่ก็คือแบบใส่ไม่หมดนะคะ เด็กโตก่อน คือลูกโตก่อนนั่นเองนะ เต็มแล้วอะ ต้องแบ่งให้น้องนิดนึงนะคะ รู้ตัวนะคะว่าซื้อมาเยอะมาก ร้อนด้วย อ๋อ ยังไม่ได้ทากันแดดเลยทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกผ้าปูที่นอนนะคะ แต่มันจะเต็มแล้วค่ะ อันนี้พวกผ้าห่มผ้ารองฉี่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอันนี้แยกนะคะ อันนี้เดี๋ยวซักพวกนี้ก่อน ซักผ้าอ้อมก่อน แล้วก็ส่วนน้ำยานะคะ หนิงจะใช้ของดีนี่นั่นเองนะ เป็นของ Newborn นะคะ นี่ อ่า ใส่ลงไปเลย อืม พอแล้ว ทุกคนก็หลังจากที่ซักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ลากออกมาหน้าบ้านแบบนี้นะ คุณสามีเป็นคนตากให้นะ นี่เลย
หลังจากที่ตากให้แห้งแล้วเนี่ยหนิงแนะนำนะคะ ให้เก็บพับนะคะ ให้ไว้อย่างมิดชิดเนาะ อย่างชั้นอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อจะให้มันแบบไม่มีฝุ่นเข้านั่นเองนะ มาก่อนที่เราจะเก็บเข้าเนี่ย เรามาทำความสะอาดชั้นก่อนนะคะทุกคน คือก่อนหน้านี้จะเป็นที่เก็บถุงเท้านั่นเองนะ ก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ ปัดฝุ่นปัดอะไรออกก่อนเนาะนะคะ หลังจากที่พับเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ หนิงก็จะแยกสีไว้อย่างนี้นะ แยกสีอย่างนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็ปิดไว้ค่ะ นี่ปิดไว้อย่างนี้ฝุ่นก็ไม่เข้านะคะ ชั้นพวกนี้ก็รอใส่ของต่อไปนะคะ พวกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยหนิงยังไม่ได้ซักเลยนะ พวกชุดอะไรอย่างเงี้ยหนิงยังไม่ได้ซักเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าวันนี้มันก็เย็นแล้วเนาะ เผื่อจะซักนู่นนี่นั่นเสร็จก็เดี๋ยวไม่มีแดดนั่นเองนะ รอดูพรุ่งนี้นะคะว่าจะมีแดดหรือเปล่านะคะ ถ้าซักพรุ่งนี้ได้ก็จะซักไปทีละเล็กทีละน้อยนั่นเองนะ เอาล่ะวันนี้นะคะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครสนใจแบบไหนนะคะ อยากให้หนิงรีวิวอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ เพราะว่ามันช่วยหนิงได้เยอะมากๆเลย สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ